สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้เนาะยามี่ร่างอารีนา หรือร่างตัวละครสังเวียนเนาะ ก็ยามี่ร่างนี้เขาก็เหมือนเดิมเนาะเขาสังกัดอารันคาเอสปาดา ร่างนี้เขาจะเป็นสังหารฮอนโลเนาะแล้วก็ลิงก์ของเขาก็เป็นลิงก์เรื่องลดความเสียหายถึง 20% มันก็สูงสุดเนาะสำหรับลดความเสียหายเนี่ย แล้วก็ตัวเขาเนาะเป็นสายตีปกติ ช่องแรกเราก็จะใส่เป็นพลังโจมตี ช่องที่ 2 ก็ใส่เป็น critical ช่องที่ 3 ก็ใส่เป็นเลือด หรือว่าพลังป้องกันก็ได้นะ เราจะชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็รีให้ได้พลังโจมตี หรือว่าพวก critical ก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าบางคนเอาไปเป็นลิงก์ของพวกตัว PVP เราก็อาจจะ รีให้เป็นพลังป้องกันหรือเลือด หรือพลังโจมตีอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่า critical เนี่ยมันไม่นับอยู่ในการเอาไปลิงก์ เราจะมาดู ability เขาเนาะ ก็การโจมตีทุกท่าของยามี่เนาะไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นเนาะ passive เขาก็จะมีเรื่องของไม่ติดอ่อนแรง ไม่ติดลูกกิน แล้วก็หลบหลีกจากมีโอกาสหลบหลีกจาก Hollow ได้ 50% ก็คือพอมอนที่เป็น Hollow เนี่ยตีเข้ามาเขาอาจจะโดนหรือไม่โดนก็ได้เนาะ เรามาดู ability กันต่อเนาะ ability ของเขาก็จะมีเรื่องของโจมตีปกติเพิ่ม damage ให้ 40% โจมตี skill เพิ่ม damage 50% ท่าไม้ตายเพิ่ม damage 40% แล้วก็มีเรื่องของลด ความเสียหายอีก 20% ก็คือลิงก์ของเขานั่นแหละ แล้วเขาก็มีตายเกิด 1 ครั้ง มีเพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติ 20% เพิ่มฮิตการโจมตีปกติ 1 ฮิต แล้วก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉิน 1 ครั้ง แล้วก็มี super armor เนาะตีไม่ล้มไม่ชะงัก เราก็มาดูว่าเราจะใส่ของอะไรให้เขาได้บ้างเนาะ ก็เขาเป็นสายตีปกติ เราก็จะเน้น พลังโจมตีเนาะ เราก็จะเน้นว่าข้างล่างเรารีให้ได้เป็นพลังโจมตีมา แบบ โดยของที่จะใส่ให้เขาได้ก็มีพวกกระต่ายทอง สติกเกอร์อะไรก็ใส่ได้เนาะ ใส่ให้ตรงกับสังหาร แล้วก็ ตัวนี้ก็ใส่ได้เนาะ อันที่เป็นเนี่ยเหมือนตัวหนอนนะ ไม่รู้จะเรียกอะไร แล้วก็เหยื่อล่อฮอนโลก็ใส่เข้าไปได้เนาะ หรือใส่กระต่าย ถ้าเราใส่กระต่ายเนี่ยมันก็จะทำให้ skill เขามันไม่มี damage สักเท่าไหร่เนาะ หรือบางคนอาจจะใส่เป็นพวกเพิ่มเลือดของเอสปาดานันคาเนาะที่เป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมอะสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในมันมีกลมๆอยู่อะ อันนี้เราไม่มีเนาะ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยไม่ได้เก็บไว้สักเท่าไหร่ เราก็จะใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะก็กระต่ายทองกระต่ายปกติ แล้วก็เหยื่อล่อฮอนโลไป ลิงก์เนี่ยเราไม่ได้ใส่อัพน้ำหอมเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้น ใส่สีอะไรก็ได้แหละ แต่ว่า เราจะใส่เป็นสีเดียวกันเนาะมันจะได้เลือกง่ายๆ หาง่ายๆหน่อย เราก็จะใส่เป็นพวก เน้นเป็นพวกตีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ หรือว่า ถ้าใครจะเอาไปแบบ กลัวว่ามันจะตายง่ายเราก็อาจจะใส่เป็นพวกลิงก์ลดความเสียหายเนาะแต่อันนี้เรา ควบคุมมืออยู่แล้ว เราก็เลยเน้นเป็นเพิ่ม damage โจมตีปกติเนาะ เราก็ใส่ไปลินจีอะไรเงี้ย หรือใส่เป็นกิมจอก็ได้นะกิมจอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเขาทั้งลดความเสียหายแล้วก็เพิ่ม damage การโจมตีปกติด้วย เราก็จะใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะเราไปตีน้ำหอมเราไปลงน้ำหอมเล็กกัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำน้ำหอมเขาเนาะ เขาจะลงน้ำหอมใหญ่ไม่ได้ ก็สีส้มไป เขาก็ จะเรียกว่าสังหารไหมเนี่ย มันมีมอนบางตัวที่บางไม่กี่ตัวเนาะที่จะเป็น hollow ก็สังหารนิดหน่อยแหละ แต่หลักๆมันจะเป็นพวกไร้สังกัดเนาะ เราก็ใส่พวกเพิ่มดอกน้ำหอมอะไรอย่างนี้เข้าไปก็ได้ อ่ะไปตีดู ก็ตัวนี้อย่างที่บอกนะเขาเป็นร่างของ arena เนาะก็เขาออกแบบมาเล่นใน arena ซะมากกว่า แต่ว่าลงดันปกติเป็นไงนะมาดูกัน เคลียร์มอนหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีปกติของเขากันเนาะ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยเนาะแล้วก็จะ มีกระทืบเท้าในจังหวะที่3 1 2 3 4เนาะ4ก็จะเป็นเหมือนต่อยเสยขึ้นมา ก็ค่อนข้างกว้างเนาะเพราะว่าเขามีเรื่องของเพิ่มขอบเขต การโจมตีปกติมันก็เลยทำให้กว้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill เขากันหน่อย skill ที่1ก็เป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้าเนาะก็โจมตีไปด้วย มันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะสำหรับท่าแรก ส่วนท่า2เนี่ย ท่า2พุ่งไปแล้วก็สร้างออร่าขึ้นมาเนาะรอบตัว มันก็จะอยู่ประมาณนึงแล้วมันก็จะหายไปเนาะเนี่ย ถ้าท่า2ของเขาเนี่ยมันจะแบบพุ่งไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อย ระเบิดออร่าออกมา ท่า3ก็เต็มจอเนาะ หลักๆเนี่ย skill ของยามี่ตัวนี้ก็จะได้ใช้ตอนเอาไว้ตีทะลุการ์ดเนาะเพราะว่าเขาไม่มีเรื่องของ เขามี ability เรื่องตีทะลุการ์ดเพราะฉะนั้นเขาจะได้ใช้ skill ในด้านของมันตีทะลุการ์ด ก่อน ก็ถ้าเขามีตีทะลุการ์ดก็จะดีมากเลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวตีปกติเนี่ย เขาก็สามารถเอามาปล่อย auto ได้อยู่เนาะถ้าเขามีตีทะลุการ์ดถ้าไม่มีเนี่ย ถามว่าปล่อยได้ไหมมันได้อยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะเขาเป็นตัวตีใกล้ด้วย เขาก็อาจจะตายได้ง่าย ตัวเขามันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรเนาะก็เน้นว่าสัตว์ skill ตีให้เกราะมันแตกแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยอย่างเดียวต่อยเนี่ยมันก็เสร็จละ มอนก็ตาย ก็ไม่มีอะไร แค่เราเนี่ยเข้าไปต่อยแล้วก็หลบดีๆ แล้วก็ตีเกาะเขาไป แต่มันจะมีเรื่องหลบหลีกด้วยเนาะ แต่โอกาสหลบมันก็ไม่เยอะด้วยแล้วก็เขาหลบได้เฉพาะมอนที่เป็น Hollow เนาะ เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกัน ซึ่งท่าไม้ตายเขาไม่แรงหรอกเพราะเราใส่กระต่ายไปแล้ว
なめんじゃねえ雑魚が。
ก็เป็นแบบปล่อยเซโร่อะไรอย่างงี้เนาะก็ประมาณนี้เนาะท่าไม้ตายมัน เราก็ตีแค่นี้เลย ก็ยามี่มันก็เล่นไม่ยากเนาะเพราะมันก็เป็นตัวตีปกติมันก็เน้นแค่ว่า ตีทะลุแบบใช้ skill ในการตีทะลุการ์ดแล้วก็เข้าไปตีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาเป็นสังหาร Hollow เนาะสังหาร Hollow สีส้มมีตัวไหนบ้างเนาะ ว่าแบบ <coughs> สีส้ม Hollow อ่ะ ก็ ถ้าเป็นสายตีปกติเหมือนเขาก็จะมีคีระตัวนี้เนาะคีระร่างพันปีแต่ว่ามันก็จะต่างกันอยู่เพราะว่าคีระเนี่ยเขาเป็นตีไกลเนาะตีสีฟ้าแต่ยามี่เนี่ยเขาเป็นตีสีแดงตีใกล้ มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆเนาะแต่มันก็เป็นสายเดียวกันเนาะเขาตีธรรมดาทั้งคู่ แต่ถ้าถามว่าคีระระหว่างคีระกับยามี่ตัวไหนดีกว่ากันมันก็พูดยากเนาะเพราะว่าลิงก์เขาก็เหมือนกันด้วย ลิงก์คีระเองก็เป็นเรื่องของลดความเสียหาย 20% เหมือนกันเนาะ แล้วก็เขาก็ไม่มีตีทะลุกาบเหมือนกันมีตายเกิด1ครั้งเหมือนกันด้วย ก็คือแทบจะแบบ คล้ายกันเลยเนาะสำหรับยามี่กับคีระเนี่ยต่างกันแค่เรื่องตีใกล้ตีไกลอย่างเดียวเลย แต่ยามี่เนี่ยเขาก็จะเน้นเล่นใน arena เนาะซึ่ง สำหรับคนที่ชอบเล่น arena อะไรเงี้ยก็ดีเนาะแต่อันนี้เราก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันเราก็เลยไม่ ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยอ่านดูจาก ability ของ arena เขาเนาะเขาก็จะมีเพิ่มฮิตในการตีปกติขึ้นมาที่โดดๆออกมาเนาะแล้วก็เพิ่มระยะการหลบเนาะก็ทำให้โดดได้กว้างขึ้นแล้วก็มีเรื่องของตายเกิดด้วย ก็เท่ากับว่าเขาจะตายเกิดได้ถึง2ครั้งเนาะในการเล่น arena เนี่ย เท่ากับว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนกันนะ เคยเจออยู่เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะสำหรับยามีตัวนี้เพราะว่า พอเขามาเป็นเหมือนบอสฝ่ายมาเป็นศัตรูกับเราเนี่ย พอเราตีเขาตายไป1ทีเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเราตีเขาอีก1ทีเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกเราก็คือแบบ ต้องรอเขาฟื้นอะ มันก็ค่อนข้างเป็นตัวป่วนอยู่สำหรับยามี่เนาะ ก็ถ้าใครมีก็ลองเอาไปลงพวก arena เนี่ยแหละเหมาะกับเขามากสุดแหละแต่ถ้า อาจจะไม่ได้ใช้ใน arena หรืออะไรเงี้ยก็เอามาลงดันปกติได้เนาะอย่างที่เล่นไปเมื่อกี้เลยแล้วก็ บางคนก็ปั้นเขาไปลง PVP เหมือนกันเนาะเพราะว่า เขามีเรื่องของการลดความเสียหายถึง 20% มันสูงมากแล้วมันก็ แต่ว่าคัมภีร์เนี่ย ต้องเยอะหน่อยเนาะสัก 2-3 คัมภีร์ขึ้นไปถึงจะพอไหวเนาะในการจะเอาไปเล่นใน PVP เนี่ย เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้สังหารใครเนาะเพราะเขาสังหารฮอลโล ปัจจุบันพวกตัวที่ยืนอยู่ใน PVP เนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วพวกสังกัดฮอลโลเนี่ย แต่ตัวเขาเองก็ไม่โดนสังหารเนาะเพราะเขาเป็นอลันคาเอสปาดาตอนนี้หลักๆที่อยู่ในนั้นส่วนใหญ่เขาก็เป็นพวกสังหารหัวหน้าหน่วยซะมากกว่าเนาะสำหรับยามี่เนี่ยมันก็ไม่โดนอะไรเลย ตัวเขาเองก็ไม่ได้สังหารด้วยแล้วก็ไม่ถูกสังหารเนาะเพราะฉะนั้นมันก็บางคนก็เอาเขาไว้ใช้เนาะ ก็บางคนก็ปั้นให้เขาถึกๆอะไรเงี้ยเพื่อแบบไปยืน ใน PVP ก็ได้อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ หรือบางคนก็เอาไปลงในการตีกิวก็ได้เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นสังหารฮอลโลแต่ว่าเขาจะไม่มีเรื่องการสถานะเนาะถ้าใครจะเอาไปลง hard หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากหน่อย แต่ถ้าลงแค่ normal เงี้ยก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่ ก็หลักๆเนาะสำหรับยามีก็คือหนึ่งเลยเขาไว้ลง arena เนาะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นตัวละคร arena ก็แน่นอน arena คือ สำหรับเขาเนี่ยดีที่สุดแล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกอาจจะเอาไปเป็นลิงก์สำหรับตัวละคร PVP อะไรเงี้ยบางคนก็เอาไปเป็นลิงก์ให้กับเคมปาจิดาบคู่เนาะ หรือบางคนก็เอาเขาปั้นเขามีเขาหลายๆตัวเนี่ยก็อาจจะปั้นเขาไปลง PVP เองหรือบางคนก็อาจจะเอาไปใช้ในการตีกิลอะไรเงี้ย มันก็ใช้ได้หลายอย่างเนาะอันนี้ก็แล้วแต่จะเอาไปใช้แต่หลักๆก็ arena เลย ก็วันนี้ก็เท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะก็วันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่บาย